ริ่มบันทึก
นะครับวันนี้เราก็มา วิจัยเนาะ ตอนนี้ รอศาลพระรัฐธรรมนูญ วิจัยดูก่อนว่า คำร้องจากสวสามสิบสามสวนะฮะ เป็นคำร้องแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะมา ปฏิบัติต่อหน้าที่ได้อีกแล้วนะครับ ไม่ได้แล้ว นะ ก็ต้องรอคนต่อไปว่าใครจะเป็นนายกต่อไปนะ ถ้าคนใหม่หลังจากเลือกตั้ง ก็ไปนะครับ เลือกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าเราไม่ไปใช้สิทธิ์ ต่อไปจะไม่ได้อะไรเลย แม้แต่เบี้ย เลี้ยงชีพกับเบี้ยผู้สูงอายุนะฮะ ถ้าคนไหนไม่ใช้สิทธิ์ไปเลือกตั้ง ท่านก็จะโดนตัดสิทธิ์และจะไม่ได้อะไรเลย นะครับ ผมผมขอบอกตรงๆเลยนะว่า ผมอยากได้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกเหมือนเดิม นะครับ บ้านเมือง จะได้อยู่ ร่มเย็นเป็นสุขนะ แต่ถ้า พูดถึงว่าเขาไปประท้วงใช่ไหมที่กา ที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย ถ้าเกิดแพทองธารไม่ออกจากทำเนียบรัฐบาลนะ แผ่นดินไทยเราเนี่ย ต้องกลายเป็น ทะเลนรกนะครับ กรุงเทพเต็มไปด้วยเปลวเพลิงลุกโถมกระหน่ำนะครับ นะ และในกำแพงเพชรนี่ก็เหมือนกันก็จะต้องกลายเป็นนรกทั้งหมดนะครับ นรกก็หมายถึง คนฆ่าเข็นทุกอย่างทุกสิ่ง ใครไม่ทำงานให้มันมันฆ่าให้หมดทุกคน นะครับ แต่ความคิดของ นะความคิดของผมเนี่ยขอมองในแง่บวกลบแล้วกันนะว่า ถ้าแพทองธารไม่ออกจากกลุ่มตัวไอ้ไม่ถ้าแพทองธารไม่ออกจากทำเนียบรัฐบาลตรงนี้ แผ่นดินเนี่ย จะลุกเป็นไฟ ทีนี้ ไม่มีเงินซื้อข้าวกินเผลอๆคนไทยเนี่ยกินกันเอง หมูก็แพง อะไรก็แพง ดีไม่ดีนะคนไทยอาจจะเป็นโรคจิต ฆ่ากันเองแล้วก็กินกันเอง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราได้นายกคนใหม่ขึ้นมา บ้านเมืองไทยเรา จะอยู่อย่าง เอกฉันท์และจะร่วมกันสามัคคีด้วยกันร่วมพลัง